กำกำกำเอ้าแบแบแบเอ้าต่อต่อต่ออ่ะต่อต่อต่อมือวางไว้บนตักช่างน่ารักน่ารักจริงๆเป็นเด็กต้องนั่งนิ่งนิ่งถ้าเป็นลิง วันนี้คุณครู Toon ก็มีคำคล้องจองเกี่ยวกับผลไม้เมืองจันท์มาฝากเด็กๆด้วยอ่ะเด็กๆพูดตามคุณครู Toon นะลูกคำคล้องจอง ผลไม้เมืองจันท์ ผลไม้เมืองจันท์ ผลไม้มากมาย หลากหลายคุณค่า มังคุด ทุเรียน สลัด รองกอง ฉันชอบลิ้มลอง มามอง ผลไม้จันทร์ เด็กๆคะจากคำคล้องจองผลไม้เมืองจันทร์เนี่ยเอ๊ะครู Toon อยากรู้จังเลยว่าเขากล่าวถึงผลไม้กี่ชนิดอะลูกเขากล่าวถึงผลไม้อะไรบ้าง ครู Toon อยากรู้เขากล่าวถึงผลไม้อะไรบ้าง อะไรนะอย่างแรกอะไรมังคุดคือหนึ่งต่อไปกล่าวถึงอะไร ทุเรียนคือ ต่อไป สลัดคือ สาม ลองกองคือ เด็กๆแล้วครู Toon มีอะไรมาเพิ่มไหมลูกแทมทาลาแลมแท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 มว้าวอะไรเนี่ย อะไรคะ อะไรเนี่ยเรียกว่าอะไรอะลูก ผลไม้ โอ้โหคุณครู Toon มีผลไม้ อุ้ยหลากหลายมากมายเลยมีผลไม้มาให้เด็กๆได้ดูเฮ้ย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  ของโปรดคุณ Toon เลยนะเนี่ย คุณ Toon มีผลไม้แล้วคุณครู Toon ก็มีอะไรเนี่ยมีอะไรเนี่ย มีจานใบที่ จานใบที่ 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 มีจานทั้งหมดกี่ใบนะ5 ใบและคุณครู Toon ก็มี มีอะไรอีกนะ มีคำนะคะ อันนี้ อ่านว่าเงาะอ่านไหนนะพูดสิคะ เงาะ ครู Toon จะวางเงาะไว้จานที่ ต่อไป ลองกอง ลองกอง ครู Toon จะวางไว้จานที่ จานที่สามคือ อะไรนะต้องล็อกไปแล้วจานที่สามก็คือ มังคุดจานที่สี่เป็นทุเรียน จานที่ห้าเป็น สละโอ้ยเก่งมากเลยบางคนนี่โหตอบน่ารักมากเลยทวนนะคะเด็กๆจะได้จำได้จานที่หนึ่งคือ จานที่สองคือ จานที่สามคือ ไม่ใช่ทุเรียนลูก มังคุดจานที่สี่คือ ทุเรียนจานที่ห้าคือ สละอ่ะทีนี้ครูจะให้เด็กๆหยิบผลไม้ มาใส่ให้ถูกจานดูที่เด็กๆจะรู้จักไหมว่าผลไม้ที่เด็กหยิบอะชื่ออะไรแล้วใส่จานไหนโอเคพร้อมไหมคะ พร้อมแล้วก็มา เด็กๆคะเด็กๆดูซิผลไม้เมืองจันทร์เนี่ยที่อยู่ในถาดของเราเนี่ยมีทั้งหมดกี่อย่างนะเด็กๆมีทั้งหมดกี่อย่างคะกี่ลูกกี่อย่างคะ5อย่างอ่ะจานที่1คืออะไรลูก จานที่2คือ จานที่3คือ จานที่4คือ จานที่5คือ เอ๊ะคุณทีนี้คุณครู Toon อยากรู้จังเลย ใครจะบอกครู Toon ได้บ้างว่ารูปร่างลักษณะของผลไม้แต่ละอย่างเนี่ยเขามีเป็นยังไงบ้างไหนใครบอกได้ยกมือขึ้น ว้าวครู Toon เห็นน้องบีคนแรกเลยนะน้องบีมาบอกก่อนเนาะอ่ะน้องบีลองบอกครู Toon ซิน้องบีจะเลือกบอกอะไรลูกน้องบีอยากบอกอะไรคะทุเรียนอ่ะน้องบีบอกทุเรียนอ่ะไปบอกเพื่อนเลยลูก หันไปบอกเพื่อนซิลักษณะของทุเรียนเป็นยังไงน้องบีมายืนตรงนี้ก็ได้ลูก ลักษณะของทุเรียนมันเป็นยังไงคะน้องบีบอกเพื่อนเพื่อนฟังนะ
หนา
เนี่ยฟังน้องบีก่อนสิน้องบีบอกว่าไงคะลูกอ้าวเขาแหลมแล้วเป็นยังไงอีก
มีหนาม
มีหนามแล้วเป็นไงอีกเนี่ยข้างบนเขาเรียกว่าอะไรเนี่ย มีอะไรเนี่ย มีจุกมีงวงใช่ไหมคะมีงวงลักษณะของลูกมันเป็นยังไงลูกลักษณะของลูกมันเป็นยังไงลูก กลมกลมลีลีกลมหรือลี เอ้ยกลมหรือลีลูกมองให้ดีๆลีเปลือกสีอะไรลูก
เขียว
เปลือกสีเขียว มีกลิ่นไหม มีกลิ่น อยากชิมไหมลูกไหนใครชอบทานทุเรียนมั่งอู้เหมื ครูตูนเลยครูตูนชอบมากครูตูนก็ชอบอุ้ยคุณครูลูกแพรยกมือด้วยชอบเหมือนกันเลย ต่อไปเอามือลงใครจะอยากมาบอกถึงลักษณะของต่อไปเดี๋ยวเอามือลงก่อนเอามือลงก่อนใครจะบอกต่อไปยกมือ ครูตูนเห็นสายน้ำปิดแมสดีๆลูกสายน้ำจะมาเล่าอันไหนเอ่ย ต้องไม่ซ้ำกันนะลูกต้องไม่ซ้ำกันสายน้ำจะเล่าอะไรลูก อ้าว สายน้ำมายืนด้านข้าง ดูซิสายน้ำเขายกอะไรขึ้นมาลูก ลักษณะของสละเป็นแบบไหนลูก ทานได้เลยไหมเนี่ยทานได้เลยไหม ต้องทำยังไงก่อนลูก
ต้องล้างก่อน
ล้างแล้วทำยังไงอีกล้างแล้วก็กินได้เลยเหรอลูกเหรอจริงอ่ะ
แต่ต้องปอก
อ๋อล้างแล้วก็ต้องปอกแล้วลักษณะของเปลือกเป็นยังไงไหนใส่น้ำบอกเพื่อนๆสิ
อันนี้แหละอันนี้แหลม
อ๋อมีแหลมแหลมอยู่ด้วยมีหนามแหลมแหลมอยู่ที่เปลือกใช่ไหมคะเวลาจะทานก็ต้องปอกเหมือนกับทุเรียนแต่เขาสีเดียวกับทุเรียนไหมลูก
ไม่ได้
เขาสีอะไรอะลูก
ม่วง
สีออกยังไงลูก
น้ำตาล
สีออกแดงๆน้ำตาลน้ำตาลใช่ไหมสีเหมือนสีเลือดนกใช่ไหมคะแล้วก็ ดูสิลักษณะของลูกล่ะเป็นวงกลมวงรี
อมลี
อ๋อเป็นวงรีแต่หนามของเขาเหมือนกับหนามของทุเรียนไหมลูก
ไม่เหมือน
หนามเขาเป็นไงคะลูก
แหลม
อ๋อเล็กเก่งจังเลยตบมือให้คุณสายน้ำหน่อยค่ะ อ้าวต่อไปใครอยากออกมาอีกอ้าวคุณเห็นคุณโน คุณ ดูนะอ้าวคุณโนเขาเลือกอะไรเนี่ยเพื่อนๆลองกองลองกองเป็นไงคุณโนบอกเพื่อนๆซิลักษณะของลองกองเป็นยังไงบีบแล้วมันเป็นไง มันนิ่มเปลือกสีอะไรคะ ลักษณะของลูกมันเป็นยังไง ลักษณะของลูกมันเป็นวงกลมหรือเป็นวงรี
ตรง
วงกลมแล้วมันอยู่กันเป็นพวงหรือเป็นลูก
เป็นพวง
เป็นอะไรคะ
เป็นพวง
เป็นพวงคล้ายๆกับอะไรลูก เหมือนกับพวงของอะไรลูก ว้ายเก่งมากเลยโนเบลเขาบอกว่าลองกองเนี่ยมันเป็นพวงเหมือนกับอะไรนะ
องุ่น
องุ่นแต่องุ่นใช่ผลไม้เมืองจันทร์ไหมลูกไม่ใช่แต่อันนี้เขามีชื่อว่า
ไม่ใช่
ลองกองอ้าวสุดท้ายแล้วเหลืออะไรเนี่ยเดี๋ยวต่อไปคนต่อเดี๋ยวอันต่อไปเดี๋ยว ฟังอ้าวมาตรงนี้เลยลูก อันนี้คือลูกอะไร ฟังโอเชนะลูกอะไรครับลูกโอเช อะไรลูกมังคุดมีลักษณะเป็นยังไงโอเชเล่าให้เพื่อนๆฟังดังๆนิดนึงลูก ลูกกลมหรือลูกรี เปลือกสีม่วงมีจุกอยู่ข้างบนด้วยใช่ไหม มีกลีบใบอยู่ข้างบนลูกกลมๆใช่ไหมคะเปลือกสีอะไรนะ เอาโอเคเก่งมากตบมือให้คุณโอเชหน่อยค่ะ เด็กๆคะสัปดาห์นี้ในหน่วยผลไม้เมืองจันท์วันนี้เด็กๆได้รู้จักชื่อของอะไรลูก ชื่อของผลไม้แล้วก็ลักษณะของ
ผลไม้
มีลักษณะของผลไม้อะไรบ้าง เงาะ สละแล้วก็ โอ้โหเก่งมากเลย แล้วอย่างนี้เด็กๆไปเล่าให้เพื่อนๆไปเล่าให้คุณพ่อคุณแม่ฟังได้ไหมได้อ่ะเก่งมากเลยอ่ะเรามาอ่านคำคล้องจองผลไม้เมืองจันทร์กันอีกรอบหนึ่งคำคล้องจองพูดตามลูก ผลไม้เมืองจันทร์ ผลไม้มากมาย หลากหลายคุณค่า มังคุด ทุเรียน สละ ลองกอง ฉันชอบลิ้มลอง มามอง ผลไม้จันทร์ เย้เก่งมากตบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ